ขีดสุดของความเหนือระดับกับเว็บไซต์เกมส์ออนไลน์ชั้นนำของประเทศ ไฮโซเพย์ ดอท คอม เว็บสุดทันสมัยใช้งานง่าย ระบบเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์ เชื่อม เอ พี ไอ ตรงจากค่ายเกมส์โดยเฉพาะ ไม่มีการแทรกแซงระบบเกมส์ เล่นได้อย่างมั่นใจว่าเว็บไซต์ไม่มีการล็อก user ไม่มีการล็อกโบนัส และไม่ปรับเปลี่ยนอัตราแพ้ชนะใดๆ ระบบเว็บไซต์เสถียรไม่มีสะดุด ไม่มีค้าง หมดปัญหากวนใจในการเล่นของคุณ และมาพร้อมกับระบบฝากถอนที่ทันสมัยที่สุด ทำรายการเพียงไม่กี่วินาที ฝากเร็ว ถอนไว ไม่จำกัดการถอน ไม่ว่าคุณจะเล่นได้เท่าไหร่ ก็ถอนได้เท่านั้น เว็บไซต์ทุนสำรองหนา ถอนได้สูงสุด สิบ ล้านต่อวัน มีความมั่นคง ปลอดภัย เชื่อถือได้ พร้อมทีมงานคอยให้บริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครเลยที่ ไลน์ แอท ไฮโซเพย์.